สวัสดีครับ ผมนายอนุวัฒน์ อินขันตี รหัส 053
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาววราพร เดนุรอบ รหัส 033 ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวนิตยดาฉลาดค่ะ รหัส 032 ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวกัญญารัตน์เสือสิงห์รหัส 034 ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวหยาดเพชรกันทองรหัสนักศึกษา 051 ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวสิริพันธ์โพสิทธิ์รหัสนักศึกษา 036
พนมมือ
เริ่มเลย
กล่าวคำบูชาพระรัตนตรัย อิมินา
อันนี้ไม่ต้อง
สกาเลนะ พุทธังปูเชมะ อิมินา สักกาเรนะ ธัมมังปูเชมะ อิมินา สักกาเรนะ สังฆังปูเชมะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ
กล่าวคำอาราธนาศีลห้า มะยัง ภันเต
วิสุงวิสุงรัตนทายะ ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ ทุติยัมปิมะยัง ภันเต วิสุงวิสุงรัตนทายะ ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ ตติยัมปิมะยัง ภันเต วิสุงวิสุงรัตนทายะ ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ
กล่าวคำอาราธนาธรรม พรหมา จะโลกาธิปติสหัมปติ กาอัญชลีอธิวรัง อายาลัทธะสัตตีทะสัตตาปะปะทะชัต ถาชาติกา เทเสตุธัมมัง อนุกัมปิมัง ปะชัง กล่าวคำอาราธนาพระปริตร วิปติปฏิภาหายะ สัพพะสัพพติสิทธิยา สัพพะทุกขวินาสายะ ปริตังพุทธมังคลัง วิปติปฏิภาหายะ สัพพะสัพพติสิทธิยา สัพพะภายะ วินาสายะ ปริตังพุทธมังคลัง วิปติปฏิภาหายะ สัพพะสัพพติสิทธิยา สัพพะโรควินาสายะ ปริตังพุทธมังคลัง ต่อไปกล่าวคำถวายข้าวพระพุทธ อิมัง สุปะพยัญชนะ สัมปันนัง สาลีนัง โภชนัง อุทกังวรัง พุทธัสสะปูเชมิ ต่อไปกล่าวคำถวายสังฆทาน
อิมานิ มะยัง ภันเต ภัตตานิ สะปะริวารานิ ภิกขุสังฆัสสะ โอโณชยามะ สาธุ ภันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ สะปะริวารานิ
ปฏิคันหาตุ
อัมหากัง ทีฆะรัตตัง หิตายะ สุขายะ นิพพานายะจะ
ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวายภัตตาหาร พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้ แด่พระภิกษุสงฆ์ ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับภัตตาหาร พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย เพื่อประโยชน์ เพื่อความสุข เพื่อมรรคผลนิพพาน แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ตลอดกาลนานเทอญ
กล่าวลาพระรัตนตรัย
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ
อ่ะเรียบร้อย